บายดี
สบายดี
ค่ะขอบคุณท่านแนนเคี้ยวแหละ แต่จะสอนอะไรนะ
ไม่ใช่ว่าจะบด
เว้าแบบเปิดเดินกีฬานี่นะเปิดซะนะ
สบายดีเนาะคนนี้ของเฮาเชื่อใจวะ
สบายดีเอามื้อนี้พวกเฮาสิมาเตะบ้านกับซ้ายใดซ้ายใด
เออ เออเออเว้าดู
สบายดีมื้อนี้พวกเฮาสิมาเตะบ้านทีมเฮาเจอกับทีมแดงลิเวอร์พูลเนาะ
ลิเวอร์พูล
ทีมกาสีดำ
เฮ้ยลิเวอร์พูลเจอกับทีมกา
เจอกับทีมกา
หงแดงเจอกับกาดำเออ
กาดำ
นี่เนาะกาดำพวกนี้
กาดำกูแมนยู
บอ
เสียต้องอยู่นอกสนามเท่านั้นเนาะ
กาดำกาดำ
เตะบ้านบ่
ใครนะ
สบายดี สบายดี
มาว่าดีๆมาว่าดี
สบายดีพอสาวลงเมืองไซผู้ทอง
แขวงสะหวันนะเขตเอ้ย
มีสวรรณเขต
ๆโอ้ยที่เดี๋ยวบอกบ่าได้ สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ส่องสาวประโดดอกใหม่เนาะ กับบรรยากาศการ เปิดกีฬาคือเก่า เมื่อนี้ก็เป็นทีมยิ่งเนาะสายวิทยาศาสตร์สังคมพบกับ ทางผู้เนาะสายจะเป็นสายธรรมศาสตร์ ทีมยิงเฮามื้อนี้ในวันที่14เนาะมื้อนี้10 เห็นบ่14กรกฎาคมเนาะก็คือกรกฎาคมเนาะเว้าเป็นภาษาไทยอะนะ เออ นี่เนาะทีมยิงเฮา สายยากาดำ ทางนั้นเอาหงแดงทางนั้น ทางนี้กาดำ
กาดำ
ในอีกบ่กี่อึกใจเนาะเฮาก็สิได้ลงสนามกีฬา
สบายดี
สบายดีท่านผู้ชมพบกับเบาบุญหารบ้านดงดอกไม้
บ่มีหยังหลายก็คือแบบว่าก็ที่
เก้ากี่แห่มินเด้
เกากี่แอเมน
เก่าอีนะ โอ๊ยกูหอมกูอาบน้ำก่อน
โอ๊ย ลงหมดนี่แหละ
มื้อนี้สายสังคมของเราจะมาเตะบานพบกับสายวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์เนาะ
เออ
เออไพ่สีน้องหับคนกันหับ
กินเครื่องก่อนก็
โซ่หัวเจ้าอะไรก็หับคือเก่า
สุยาเว้าบ่อันเว้าแต่ละคน
แทน
อิหยัง
เกือบกีฬา200,000เอื้อยก็ซื้อให้ อันนี้
เสียสาว
แต่น้องให้ป้ายแค่
เอ้ย
แสนใหญ่กูสิพามา
นี่เนาะบรรยากาศ
นิ่ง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 
เอ้
โอ้ยเสียกูเสียกูเสียกู
อออกออกออกนอกเดินออกออกออกข้างสนาม อ้าวคนเขาคนเขา
ใช่บอกว่า
เออ
ออก
ดีแล้วดีแล้วซ้ำนั่น
เออออก
จับเขาเนี่ยเฮ้ย
เอาโดดโดดเออ
เจอแข่งไง
ขาแข็งไงบ่ต้องย่านบักบ้านน้อยๆโลกซึมเจ้าบ่แม่นซึมเหล่าเด้อ
เอ้ย
เอื้ออันนี้เต้ก็
ติงอาร์ตอะดีเว้ย
เออ
ไม่ได้อีติงอาร์ตกูมู
เออ
นี่ละก็อยู่ร้านเจอน้ำเพื่อนเนาะบ้านแนวผู้เขียนเดืองไว้โอ้ได้เนาะ
ขึ้นรถ
จับเตะจับเตะเกิน
เออ
ใจเย็นอย่าหอนดิสติ
หัวหัวหัวอ้อ
เสียวนิ่งเสียวนิ่ง หายัง ขาตัดเขามันเกาเว้ยขาตัด
น้ำเหรอนะ
โอ้
อ๋อ
นั่งนั่งนั่ง หิวหิวอ่ะ
เสียยังพี่กูเนี่ย
ใช่แต่เสี่ยวกูแล้วน้องไอ้ตี้เสี่ยว
จะมันสิหายต้นแรงนี่จะกระยองมันเนี่ย เอ้า
เออคนดี โอ้ยเสียมีดเด้ เข้ามาว่าถูกแฟนยัง
เย็นเย็นแม่
เออ
เตะมาไหนแล้ว
เดี๋ยวเลย
นาคนหับก่อนนั่นนี่เนาะ เพิ่นก็สิเมื่อยของเพิ่นบ่จะได้เพิ่นจะขับแบบบ่ได้อิหยังหรือว่าเพิ่นเมาน้ำบ่
โอ้
บังมืด
โอ้ยแต่ตอนนั้นนะจ๊ะจะมันมีงานมีแหง
ใส่ใบชาหลายเฮ้ย อยู่ใน
ใส่หยังก็แล้วแต่ติ
โอ้ย เบิ่งรูปນີ້. ໂອ້ຍ ເຂົ້າເຈ.
ເອົ້າ
ເອີຍ ເສືອໄດ້ນ້ອຍ.
ແຊຕົວໃດ?
ເສື້ອທີ່ສີຂາວ.